สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามาพ้อกับพ่อวัดกับพี่แรมเนาะจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสองคนกะมาอยู่แปลงไร่แปลงนาคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮามาเฮ็ดคลองใส่ไก่จ้าหลังจากที่คลิปก่อนพ่อวัดเราก็ได้ขุดคลองใส่ไก่โดยการใส่บักจกจ้าด้วยระบบมือจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาปูผยางแล้วนี่จ้าแบบเป็นผยางสีดำจ้านี่แล้วก็สูบน้ำใส่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พ่อวัดกำลังแต่งขอบอยู่จ้าแต่งขอบของคลองใส่ไก่น้อยอยู่จ้าเอามาแล้วกลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าตอนนี้พ่อวัดก็กำลังเกลี่ยดินใส่อยู่เนาะจ้าเนาะนี่จ้า พ่อวัดจ้า
ค่ะ
เมื่อยบ่จ้า
ก็ ม่วนดีครับทั้งเมื่อยทั้งม่วนครับ
<laughs>
สนุกแล้วก็มีความสุขเพราะว่า เห็นผลงานเจ้าของแล้วก็รู้สึกดีนะครับ
จ้าเอาเบิ่ง
ไปบ่จ้างเพิ่นเฮ็ดอยู่
จ้าเบิ่งข้างนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่จ้า
ครับ
เฮาเฮ็ดบ่ยาวดอกจ้าเฮาเฮ็ดประมาณ12ถึง13เมตรเนาะพ่อวัดเนาะ
เฮ็ดสวนน้อยๆเฮ็ดพอบ่หนักเจ้าของหลาย
จ้า
เฮ็ดแบบเพลินๆนะครับ
จ้าใส่บักจก
เป็นงานอดิเรกไปพร้อม
ในการขุดจ้าพี่น้องตอนนี้ก็ปูผ้าเรียบร้อยแล้วจ้านี่เฮาใส่พยางสองทบเข้าหากันแล้วก็ เฮาใส่หยังตอกวัดติสิพาไปเบิ่งนี่ล่ะจ้าพ่อวัดออกเบิ่งดูจ้า นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะพ่อวัดเปิดให้พี่น้องเขาเบิ่งดูจ้านี่
กระตะปูครับ
นี่เฮาใส่ตะปูกับไอ้
ตะปูหา กับไปฝาขวด
ฝาขวดน้ำจ้ะ
น้ำมีหยังก็ได้
ตอกยึดไว้จ้ะ
ครับ
นี่ล่ะ มันก็สิเฮ็ดให้คลองใส่ไก่เฮาแน่นหนาถาวรจ้ะ
หรือผู้ใดสิ
หลายๆท่านใส่แมคโครจกแต่ว่าเฮาบ่ใส่แมคโครจกจ้ะเฮาใส่บักจก
นี่บักจกอะ
<laughs> นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
ซื้อ100 กว่าบาท
บักจก 150 บาทนี่ล่ะจ้ะเลี้ยวเบิดงาน
เจ้าทุกอย่าง
ขุด เทิงขุดเทิงอัน จกดินจ้ะเนี่ยอยู่ในน้ำกันนี่ล่ะเนาะพ่อวัดเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> นี่ล่ะจ้ะ ช่
เด้อพี่น้องมาเด้อ ซอยพวัดเนี่ย
วงปลายฤดูหนาวเนาะพ่อเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
จ้ะ
เฮ็ดของใส่ไก่ก็คือ ถ้าเฮ็ดนอกหน้าฝนมันจะดีเพราะว่า เรามีเวลาในการออกแบบ
จ้ะ
ในเวลาในการจัด เฮ็ดให้มันงามขึ้นถ้าเป็นหน้าฝนมันจื้นโพด เฮ็ดยากที่ตมไหล
จ้ะ เมียนจ้ะ
พี่น้อง
เฮาก็เลยเฮ็ดในช่วงหน้าแล้งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้ะเฮาสิได้ออกแบบให้มันแบบ ใช้การได้แล้วก็บ่มีขี้ตม จ้ะตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในช่วงปรับแต่งหน้าดินอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะจ้ะ
เรื่องดินเฮามันก็เป็นดินทราย
มันเป็นดินร่วนปนทราย
น้ำซึมเร็ว
จ้ะน้ำซึมเร็ว
แล้วก็เป็นที่นอนอีก
เป็นที่โน้นอีกเด้อพี่น้องเด้อจ้ะนี่ โอ้ยกล้องก็ใส่ไปใส่มา
ของใส่ไก่ก็เลยจำเป็นจังน้อย เออพี่น้อง
มาเบิงมาเบิงผักพ่อวัดแล้วปลูกไว้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยงามแล้วเด้พุ่นน่ะ พุ่นละ
ยังบ่หดผักอยู่มื้อนี้
มื้อนี้พ่อเนี่ยหดผักอยู่สั่นแล้วว่านะ
สิลองของใส่ไข่นี่ล่ะ
บางหันก็ได้สูบน้ำใส่แล้วจ้ะนี่ก็ปรากฏว่า คลองเฮากะเอ้าแน่นหนาถาวรอยู่น้ำบ่รั่วบ่ซึม เป็นหยังเฮาจังค่อยสูบน้ำใส่ก่อนว่าติเพื่อที่ว่า ถ้าเฮาเอาดินมากลบเลยเนี่ย ถ้าเฮาบ่สูบน้ำใส่ก่อนเนี่ยผ้ายางมันยังบ่ทันได้มีความยืดหยุ่น
เฮาสิจัดยาก
เฮาสิจัดยากจับผ้ายางยากเพราะฉะนั้นเฮาก็เลยวางผ้ายางแล้วเพราะมันได้ที่ได้ระดับแล้วเฮาก็สูบน้ำใส่เพื่อที่ว่าผ้ายางดำๆมันจะได้ปรับระดับให้มันสมดุลกันกับพื้นดินที่เฮาขุดไว้จ้ะนี่ล่ะ
มันสิดึงผ้ายางให้พอดี
มันสิดึงผ้ายางให้พอดีเป๊ะเลยจ้ะ เฮาใส่ผ้ายางที่ ความกว้างที่ บ่ถึง2 เมตรนะพี่น้องเฮาใส่อยู่ที่ความกว้าง อันทบใส่กันน่ะมันเยอะมันกว้างอยู่ที่ 1.80 เมตร 80เนาะพ่อเนาะ จ้ะ เพิ่นก็ว่า กว้าง4 เมตรมันบ่แม่นเฮาวัดแล้วมันได้3จุดเท่าไหร่พ่อ 3.6ใช่ไหม
3.6 หรือ 3.8
นี่แหละประมาณนี่แหละพี่น้องมันบ่ฮอด4 เมตรดอก จ้ะเฮาก็เลยมาทบใส่กันเอาเฮาก็บ่เฮ็ดคลองใหญ่เนาะเฮ็ดคลองน้อยๆจ้ะ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ผู้ใดที่สนใจอยากปลูกผักปลูกมีไว้ใช้ไว้กินในครัวเรือนกันนี่ล่ะจ้ะบ่ต้องปลูกแปลงใหญ่ก็ปลูกแปลงน้อยๆถ้าบ่มีระบบน้ำ บ่มีระบบน้ำที่เป็นสายยางสายหยังถ้าใช้บัวหดก็ใช้ระบบนี้ได้จ้ะเนี่ย มันก็สิเฮ็ดให้อันดินเฮามีความชุ่มชื้นเนาะจ้ะเนาะ เวลาเฮาสูบน้ำเฮาสิสูบให้มันเกยกันกับผ้ายางแล้วมันก็สิไหลออกทางข้างได้สินะจ้ะแล้วก็น้ำก็สิอยู่นี่คือเก่าแต่ว่าอันที่ไหลไปทางข้างมันสิไหลซึมไปใส่ดินสิแม่จ้ะมันก็เลยเฮ็ดให้ดินเฮาชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาจ้ะ นี่ล่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดหลายหม้อง ก็เลยบอกพ่อวัดว่าพ่อวัดลองเฮ็ดเบิ่งดูจ้ะ อันเฮาสิเฮ็ดได้บ่พ่อวัดก็เลยเอ้า ลองก็ลองซั่นแล้วว่า เราขุดอยู่บ่ถึง4มื้อซ้ำเนี่ยจ้ะพี่น้อง ขุดอยู่3-4มื้อแล้วก็แล้วแม่จ้ะเนี่ย เราบ่เฮ็ดคลองใหญ่เฮ็ดเล่นๆซั่นว่าอันนี้ ทางนี้ก็จะเป็นน้ำคือกัน <laughs> ตอนนี้ก็ในระบบการทดลองเนาะพ่อเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้ะทดลองเฮ็ดทดลองสร้างเบิ่งดูว่ามันสิเป็นจังใดมื้อนี้เฮาก็ซื้อพันธุ์ดอกไม้มาแล้วจักหน่อยเขาก็สิส่งเคอรี่มาให้ตอนจ้ะนี่ รอให้โทรศัพท์เขาก่อนเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาส่งส่งน้าพี่ละ อันเพราะว่าเราเห็นว่าพี่แหลมมาปลูกดอกไม้แล้วก็เลยว่า เอาลองเบิ่งซั่นว่านะ ปลูกผักไปพร้อมปลูกดอกไม้ไปพร้อมซั่นว่านะมันสิเป็นจังไดก็ค่อยติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อจ้ะมื้อนี้ความสุขสำบายจึงมีแก่พี่แก่น้องสุผู้สุคนจ้าสวัสดีจ้า พ่อวัดจ้า
ค่ะ
ลาพี่น้องเลยจ้า
ลาก่อนเด้อพี่น้องเฮ็ดงานให้เรียบร้อยก่อน
จ้า
คลิปหน้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า